ครับผม
ใหญ่เลย
นี่ครับ
หนูสามเดือนนี่
ในสามเดือน
สามเดือน
อืม
ประมาณหกหกขีดเจ็ดขีดนี่ละหกขีดเจ็ดขีด
อืม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องหากินอีสานนะครับและก็บ่าวคมนะครับช่องอีสานหากินเด้อนะครับ
สวัสดีครับผม
อ่า มื้อนี้เขาก็สิพามาเมืองหนูนะครับหนูของอ่าพ่อเสี่ยงนะพี่น้องเนาะ หนูของพ่อเสี่ยงที่เพิ่นเลี้ยงไว้นะครับ เดี๋ยวจะเฮาสิถ่ายให้เมืองนะครับ ว่ามันโตใหญ่ส่ำใดนะครับ วิธีการเลี้ยงเลี้ยงจังไดนะครับผม อ่าอยู่ในบ่อนะครับเลี้ยงในบ่อปูนนะครับ เดี๋ยวเมืองกันเลยครับผมตอนนี้อยู่ใน บ่อแล้วนะครับนี่ครับบ่อพวกนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้เมืองนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม พอเสี่ยงเป็นเลี้ยงหนูไว้จักทอไว้พอเนี่ย
นี่เป็นหาบ่อ
หาบ่อเนาะ
แต่ว่าเป็นบ่อคู
อืม
บ่อคู เพื่อเอาทำความสะอาดมันสิง่ายนะ เวลาทำความสะอาดบ่อนี่หนูมันก็สิมาถอดมาอยู่บ่อนี่
อ๋อ
เราสิทำความสะอาดตัวนี้ง่าย นี่ตัวนี้เป็นเป็นหมองนอนมันนี่
นี่เดี๋ยวให้เมืองตัวหนูครับคุณ ครับโอ้ โอ้มันตื่นครับมันตื่น <laughs> ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เลี้ยงไว้นี่หนูเนี่ยเอาไว้ใส่ครับหนูเนี่ย
เอามาจากฟาร์มเขาเจ้ามาจากบ้านดุง
อ๋อซื้อแม่พันธุ์มาเนาะ
แม่พันธุ์มา
อ๋อ
เพื่อเขาสิมา มาเลี้ยงเพาะพันธุ์ด้วยกัน
พอพันธุ์
เริ่มเลี้ยง <coughs> หนูเขาจะได้สามเดือน
สามเดือนมาเนี่ย
ครับ
สามเดือน
ธรรมดาหนูเพิ่นว่าสี่เดือนมันจังสิมีสัตว์ผสมพันธุ์
อืม
ของนี่สิเป็น อาหาร
มันสิมี
อาหารมันนี่เอายังให้มันกิน
อาหารนี่นี่เด้ อาหารก็มีข้าวเปลือก มีหัวอาหารหมูน้อย
อืม
ก็มีมันแก้วเนี่ยกระหยาเนี่ยเปีย ให้มันกิน ระบบน้ำกันระบบน้ำอัตโนมัติ
โอ้
อัตโนมัติ
ก็จังหมูเนี่ยบ่
คือหมู
มันเอาดูด
เวลาหิวมันก็จะมากิน
<laughs> มันดูดบ่จังได๋ล่ะ
ดูดกินเอาเลยบ่
มันดูดกิน
อ๋อมันดูดพร้อมเลยบ่
แมน นี่มันสิโคตร
อ๋อ
นี่
อืม
อ๋อ
โคตรนี่
เฮ็ดระบบหมูพี่น้อง
เป็นระบบ เพื่อ ทำความสะอาดปล่อยมันจืดปล่อยมันแฉะ
อ๋อแต่เฮาจะว่างไว้มันสิ
เออเขาว่างไว้แฉะ
เหยียบลมเนาะ
ระบบอาหารก็เจ็ดสองอัน
ครับ
ถ้ามีอ้อยเขาก็ไม่ให้มันมีมันสำปะหลังอันนี้มันแก้ว ให้มันกิน
อืม คือฟังนี่ให้มันแล่นออกไปเนาะกินแล้วมันแล่นพ้น
ทางนั้นนอนทางนี้เป็นที่กินอาหารกินน้ำ
ทางบนนอน อ๋อครับสูตรแบบนี้นะครับผมใครสนใจนะครับสามารถเลียนแบบได้นะครับคือวางท่อแล้วก็เจาะท่อเอาท่อพี
เออ ทอทะลุกัน
วี ซีอ่าท่อ พี วี ซี ตัวกันครับ ครับประมาณนี้ครับบ่ออื่นคือกันบ่บ่ บ่ออื่นก็คล้ายๆกัน
ค่ายคือกันหมด
อ๋อ
หาบอ
อย่าเปิดให้มันจักบอล โอ้เสียงมัน นี่ครับ หัวอาหารครับผม
หัวอาหารเป็นหัวอาหารหมูเนาะหมูเล็กหมูน้อย
หมูเล็กหมูน้อย
แล้วก็มีข้าวเปลือกข้าวมีในข้าวโพด
อืม
กิน
บ่อนี่คือสองบ่อเนาะ
เป็นบ่อคู
เออ
บ่คู
อืม
บ่อตัวนี้นะ
แต่แต่บ่
สองสองทอ
แล้วสองทอ
สองทอขึ้นมา
ต่อขึ้น ต่อขึ้นมา
ทอแปดสิบ
ทอแปดสิบบาทเนาะ
ทอทอแปดสิบความกว้างแปดสิบความสูงสี่สิบ
โอ้โอ้
ความสูงสี่สิบเทิร์นกัน
รา ราคาเท่าไหร่ครับมันตัวนี้ซื้อมา
ราคามันกับ
ทอ
ร้อยกว่าบาทละแต่ละทอน
อ๋อ
แถวบ้านเฮา
ทอร้อยกว่าบาทเนาะ
แมน
ทอในสองทอพี่น้อง
สองทอเทิร์นกัน
เทือนกัน
เทิร์นกัน
คือ คอกหนึ่งก็คือสี่ทอพี่น้องเฮ็ดเออเฮ็ดสำเร็จสี่สี่ทอแล้วก็ตัวนี้เป็นล่างน้ำพี่น้อง
สี่ทอ เป็นล่างน้ำระบายน้ำน้ำเสียตัวนี้
เออ เออ
ตัวนี้เป็นน้ำน้ำให้หนูกินอัตโนมัติ ที่เขาไปในนี่หัวจุก
อืม
ตัวนี้จะเป็นท่อน้ำเสียไหลลงไปพุ่น
น้ำเสีย
ต่อประปาอันบ่
ท่อประปา
โอ้หรือว่า ทองอันนี้
มีถัง
โอ้ถัง
มีถังถังน้ำ
ถังเก็บน้ำ
ถังน้ำมันก็ไหลลงมานี่
คือเอาเปิดน้ำขึ้นมาไว้แช่ไว้นี่แม่นบ่
แมนนี่เปิด
อ๋อ
ตัวนี้ระบายน้ำเสียนี่
อืม
พอระบายน้ำเสียก็เปิดตัวนี้ มันก็สิไหลลงพุ่น เพื่อมันสิซ่าล่างที่
อ๋อ
เศษอาหารมันกิน มันสิไหลลงในก๊อกน้ำนะ
อ๋อจากปากมันเข้าไปในก๊อกน้ำเนาะ
แมน นี่ผมก๊อกน้ำมันจะมีหูตัวหนึงอยู่ใต้ นี่ หูนี่
อืม
นี่เวลามันกินเศษอาหารไหลลงไปนี่มันสิไปอั้น
อืม
ครับผมประมาณนี้นะครับผมโอ้โหดแต่วันนี้ <laughs> นะครับ หนูใหญ่ครับหนูใหญ่
ของดี
ครูเก่งครับครูเก่งตัวนี้ ประมาณนี้นะครับผม โอ้
แต่ตัวยังไง
เออ
ธรรมดาต้องใส่ถุงมือ
อืม
อืม
กัน
ครับหนู ซื้อมาตัวเล็กบาทตัว
ตัวละสองร้อย
ตัวสองร้อยป่ะ
โอ้พอซื้อได้ทองเลย้
โอ
ก็เจ้าสิขาย
แม่พันธุ์มัน
เดือนละร้อยนะก็เลี้ยงได้สองเดือนก็ส้องร้อย
โอ เดือนนี้
อืม
สามเดือนก็ตัวละสามร้อย
พอซื้ออยู่เด้ผม
สี่เดือนก็สี่ร้อย
มันหนูพุกพันธุ์เลย
เป็นหนูพุกหนูแผง
หนูแพงบ่อ๋อจังว่ามันโต
แม่น
มันโตดำโตหน้าแหลม
เป็นหนูพุกหนูแผง
ตัวใหญ่เด้อพันธุ์
อืม
อืมของดีนะ
จีบหางโอ้ยกัดเจ้า
โอ้
นะครับ
อื
โอ
ม
้
โอ้
ตัวบักใหญ่ครับผม
ใหญ่เลย
หนูสามเดือนนี่
นี่ครับ ในสามเดือน
สามเดือน
อืม
ประมาณหกหกขีดเจ็ดขีดนี่ละ
โอ้
หกขีดเจ็ดขีด
อืม
ตัวนึง
ครับประมาณนี้ครับผม
อืม
ดีใจเนาะ อ่ามันออก
สนใจสอบถามได้ครับผมเดี๋ยวอีกจักหน่อยมันก็จะออกแม่แพ้ลูกแล้วมั้ง
ถามได้ครับ
ครับ
อยากสนใจอยาก
อีกเดือนหนึ่ง
เอออีกเดือนหนึง
เดือนหนึ่งก็สิ
มาถาม
สนใจนะครับ
ออกลูก
มาติดต่อได้ทางบ้านชยนนท์นะครับบ้านพอเที่ยงนะพี่น้องเลี้ยงหนูนะครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนนะครับถ้าใครอยากได้ ลูกมันหรือว่าพอพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเอาไปเลี้ยงนะครับใครกำลังสนใจนะครับ มาติดต่อได้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับน้องสุดท้ายนี้ก็จะเรียกพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องหากินแบบอีสานและก็ช่องอีสานหากินเด้อนะครับอ่าฝากกดติดตามน้ำแน่ก็แล้วกันนะครับอ่าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ